วันนี้เชฟพามาทำต้มข่ากุ้งแซ่บครับแซ่บจริงๆครับเพราะเรามีวัตถุดิบหลักนี่เลยน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตา NatureTaste ครับ Real Nature Real Flavor เข้มข้นเต็มขั้นจากธรรมชาติเลยนะครับผลิตจากมะขามแท้ที่ผ่านการคัดสรรและผลิตภายใต้มาตรฐานระดับสากล เริ่มเลยนะครับนำข่าอ่อนแล้วก็ตะไคร้ครับแล้วก็หอมแดงนะครับเราจะลงไปคั่วให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะครับในกระทะ ปิดฝาอบไว้สักพักเลยครับ เปิดมากลิ่นเนี่ยฟุ้งไปหมดเลยคราวนี้เรามาทำกันต่อเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปได้เลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับเชฟพิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้ว แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยน้ำพริกเผา
เชฟจอมหอมครัว ทำให้ทุกคนหลงไหล
รอจนน้ำเดือดขึ้นมาครับแล้วก็คนให้ละลายให้หมดก่อนนะครับ เติมมะเขือเทศลงไปด้วยครับ น้ำตาลมะพร้าวเพิ่มความหวานอีกเล็กน้อยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเลยครับ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกจินดาครับ แล้วก็พริกแห้งทอดเพิ่มความร้อนแรงเข้าไปอีกครับ ตามด้วยเห็ดฟางเลยครับ โคเลโคเลให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็พระเอกของเราครับน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตา NatureTaste ครับกลิ่นหอมมะขามแท้ชัดมากๆรสชาติเข้มข้น ผ่านการพาสเจอไรส์เพื่อให้ได้น้ำมะขามเปียกที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยแถมรสชาติยังคงที่สม่ำเสมอไม่เปลี่ยนเลยครับ ขณะที่น้ำเดือดอยู่นี้เราก็เติมกุ้งสดลงไปเลยครับ แป๊บเดียวกุ้งเขาก็จะสุกแล้วล่ะครับ ตามต่อด้วยกะทิลงไปเลยครับเพิ่มความเข้มข้นหอมมันครับ คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ สีสันน่ากินมากๆครับตอนนี้ ยังไม่พอครับเชฟใส่พริกทอดลงไปอีกแล้วก็ผักชีฝรั่งครับเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีกครับ ต้มข่าเขาจะมีความครบรสอยู่แล้วนะครับ วันนี้เลยใช้วัตถุดิบหลักเป็นกุ้งนะครับ ทำให้ต้มข่ากุ้งของเรามีความแซ่บเข้มข้นขึ้นมาคูณ2ไปเลยครับ และเทคนิคหลักที่ใช้ก็คือน้ำมะขามเปียกเข้มข้นตา NatureTaste นี่แหละครับเขามีหลายรูปแบบนะครับแบบขวดก็มีแบบ refill ไว้เติมและแบบ1ซองสำหรับ1มื้อสะดวกมากๆด้วยนะครับสามารถเลือกซื้อสินค้าของ NatureTaste ได้ที่ NatureTaste Official นะครับเดี๋ยวเชฟจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ
รสชาติกลมกล่อม